นี่คือไชน่าทาวน์ที่น่ากลัวที่สุดในอเมริกา จากประสบการณ์นะครับที่ผมไปไชน่าทาวน์ทั้งบอสตัน นิวยอร์ก ฟิลาเดลเฟีย แอล เอ นะครับผม แต่ไม่มีที่ไหนครับที่จะน่ากลัวเท่ากับที่ไชน่าทาวน์ที่ washington dc ครับ นี่ผมกำลังจะเดินไปข้างหน้านะครับของประตูไชน่าทาวน์ใน ดี ซี นะครับผม จะสังเกตได้แล้วนะครับว่าเนี่ย ยังเดินไม่ถึงเลยนะครับเนี่ยก็เจอแล้วเนี่ยคนมาวางขายของ เห็นไหมครับผม เป็นเหมือนกับ คนไร้บ้านนะครับ มานั่งขายของหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ แปลกเชื่อไหมครับว่าขนาดเป็นไชน่าทาวน์นะ แต่คนจีนน่ะน้อยกว่า พวกคนผิวสีอีกนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเจออีกแล้วเนี่ยนั่งอยู่นั่งข้างทางเห็นนะเนี่ยเจออีกแล้ว เห็นไหมครับผม มันกลายเป็นว่ามันมันมันไม่ใช่แหล่ง ที่คนเดินกินข้าวหรืออะไรกันนะ กลายเป็นแบบแหล่งรวมของคนไร้บ้านมากกว่านะครับมานั่งขอของนั่งมั่วสุมกันนะครับ แต่ก็คือถ้ามาตอนเช้าเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไรนะครับ เพราะว่า มันมีพวกอ่าคน มาเดินท่องเที่ยวเยอะนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยแนะนำให้มานะครับ เพราะว่ามันน่ากลัวจริงๆครับ คือถ้าเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าแถวไชน่าทาวน์ตรงนี้เนี่ย มีตำรวจประจำอยู่ทุกจุดเลยนะครับ จะมี รถตำรวจเนี่ยจอดทิ้งไว้เลยครับเพื่อเป็นการ อ่ารักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะครับหรือคนที่ทำงานแถวนี้นั่นเองนะครับ เนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นประตูไชน่าทาวน์เห็นไหมครับ แต่ผมไม่ อ่ารับรู้ถึงความเป็นจีนเลยครับ เพราะมันไม่มีแทบจะไม่มีคนจีนแล้วมีร้านอาหารคนจีนแถวนี้แค่ไม่กี่ร้านเองนะครับ เนี่ยเพื่อนๆตรงตรงข้ามเนี่ยมันก็จะเป็นอ่า ทางเข้ารถไฟนะครับทางเข้ารถไฟซึ่งทางเข้ารถไฟเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเป็นแหล่ง มั่วสุมมากเพราะว่าคน homeless เนี่ยเขาจะชอบไปไปนอนนะครับไปนอนเล่นไป มั่วสุมกันในนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็จะมี การชุมนุมประจำนะครับ ดูครับเห็นเพื่อนๆเห็นไหมครับผม ผมเดินเองผมผมยังกลัวเองเลยเนี่ย กลัวโดนขโมยของ กลัวโดนนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับ ถ่ายไปเองยังกลัวเองเลยเนี่ยไม่รู้จะมีใครมาล็อกคอหรือเปล่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแทบจะไม่มาเลยนะครับสำหรับไชน่าทาวน์นะเพราะมัน ดู ไม่มีอะไรอะ ใช่ไหมครับ แต่ถามว่ามีอะไรไหมก็ยังมีร้านอาหารดังๆหลายร้านนะครับที่เปิดอยู่ที่นี่นะครับ อาหารฝรั่งอาหารจีนอาหารญี่ปุ่นก็มีนะครับผมก็ยังมีคนมาเปิดอยู่นะถ้าคนจะมาเที่ยวกัน ก็แค่ระวังตัวหน่อยเท่านั้นเองครับ เนี่ยตรงนี้มี อ่า โรงพักอยู่ตรงนี้นะครับตำรวจ ดูเขารอบๆเป็นยังไงบ้างครับ ร้านนี้ก็ดังหน่อยนะเป็นร้านซูชิแบบซูชิแบบ หมุนเป็นล้อหมุนเลื่อนนะครับผมอ่า ก็น่าสนใจครับ อ่ามีร้านจีนแล้วนะอ่า จะเป็นร้านเล็กๆอะไรประมาณนี้นะครับร้านเฝอ ร้านจีนนิดนึงนะครับ ร้านนี้ปิดไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็นอันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่คนจีนมาขายนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะไปเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะย้อนกลับไปเพราะว่าไชน่าทาวน์ที่นี่ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ไม่ได้เหมือนนิวยอร์กที่เหมือนกับว่าโอ้โหหลายซอยอะไรอย่างนี้ ที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเล็ก แล้วก็ จะมีแค่ตรงนู้นเองนะครับผมที่ขายอาหารนะครับฝั่งนู้น ก็จะน้อยอยู่ครับ เดี๋ยวผมข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้ว โอเค ดูครับผมเห็นไหม ไปที่ไหนก็เจอแต่คนดำถอดเสื้อผ้า นู่นนี่นั่นมีคนพูดโวยวายข้างทาง ตลอดเวลานะครับมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันนะครับที่นี่ไชน่าทาวน์ ก็ไชน่าทาวน์เนี่ยมันก็ไม่ไม่ใหญ่ครับเพราะมันจะประมาณสี่เหลี่ยมแค่นี้เองสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับผมแค่หนึ่งบล็อกหรือสองบล็อกเท่านั้นเองนะครับ อ่ะแล้วผมจะพาไปข้ามไปดูอีก ที่หนึ่ง เดี๋ยวจะหาว่า พาเดินไม่ครบนะฮะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นอ่ะเห็นไหมครับผม โอเคครับตอนนี้ผมพาเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับผมก็มาดูนะฮะดูครับอ่ะฝั่งซ้ายก็เจออีกคนหนึ่งแล้ว ดูสิครับ มันก็ไม่ได้พลุกพล่านด้วยนะครับผมมันเหมือนกับ มันจะร้างๆหน่อยนะฮะบอกตามตรง วันนี้ผมมาถ่ายเนี่ยวันนี้วันเสาร์นะครับตอนประมาณสี่โมงเย็นแล้ว แต่ถ้าไปที่นิวยอร์กเดี๋ยวคนเต็มนะดูครับดูฝั่งขวาดู นั่งสูบกัญชากันนั่งอะไรกัน นั่งทำทำนี่กัน ดูนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ครับนี่ก็ร้านจีนนะครับผมแต่เหมือนจะปิดไปแล้วนะครับผมน่าจะอยู่ไม่ไหวครับเพราะว่าลูกค้ามันไม่ค่อยมีครับ บอกตามตรงครับบอกเลย ถ้าใครจะมา ถ้าใครจะมาไชน่าทาวน์ที่ ดี ซี เนี่ยผมก็ แนะนำนะครับว่ามาได้ครับแต่มาช่วงเช้าๆหน่อยนะฮะเช้าๆเที่ยงๆครับ ดึกๆอย่ามาครับ ไม่มีอะไรกินแถวน่ากลัวอีกต่างหาก ดูครับ ให้ดู ข้างเป็นเขียนว่าไชน่าทาวน์ข้างหน้าเห็นนะ นี่ นี่คือประตูไชน่าทาวน์ นี่เรานี่ก็ปล่อยให้เช่าที่นะครับผม ดูครับดู ข้าวของดูครับมีเศษทรงเศษแก้ว มาดูฮะโอ้โห มีแต่ความสกปรก มากมายนะครับ ก็คือตัวไชน่าทาวน์เนี่ยตรงนี้นะครับผมข้างหลังตรงนี้มันจะเป็น stadium นะครับผม หรือเป็นพวกที่แข่งฮอกกี้ของเขานะครับ มันก็จะมีความแออัดเข้าไปอีกนะฮะ
He could wear the school logo sweat.
ดูครับตรงนี้ก็มีคนพิการที่เป็น homeless นะฮะ ดูครับผมอันนี้คือ วอลกรีนนะคล้ายๆเซเว่นบ้านเราเนี่ยก็มีต้องมีตำรวจยืนเช็คเลยนะครับผม เพราะว่าคนขโมยของเยอะครับ บอกเลยนี่ข้างหน้ามีอีกแล้ว เช้าแก๊งอีกแล้ว ดูครับผม ตรงนี้ก็จะมีคนของขายเนี่ยดูขายจีนของ ขายจีนจีนนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าขายออกได้ยังไงนะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ก็เป็น ร้านขายไก่ย่างตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดินไปเรื่อยๆครับผมดูสภาพครับผมไชน่าทาวน์ที่ กรุง washington dc ที่ผมบอกว่าน่ากลัวที่สุดเนี่ยเป็นยังไงครับทุกคน เชื่อผมยัง นี่ครับ ดูครับผมคนที่พิการก็เขาก็แบบ เขาก็เลือกจะเข็นมาอยู่ตรงเนี้ย เลือกมาใช้ชีวิตตรงนี้ เนี่ยดูครับผม น่ากลัวขนาดไหน ตอนนี้เราเดินมาฝั่งตรงข้ามแล้วนะครับผมก็ ใกล้ที่จะหมดแล้วนะครับสำหรับไชน่าทาวน์แถวๆนี้นะฮะ ขอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ รอบๆมันเป็นยังไง ที่เราเดินผ่านมานะครับผม เนี่ย เดินมาเนี่ยได้ยินเสียงหวอตลอดเวลาเลยครับเสียงรถตำรวจดัง รถพยาบาลนะครับ ปล่อยเช่ากันให้พึบเลยครับผมคิดดูดิว่าไม่ค่อยมีคนมาเช่านะครับ ร้านเก่าๆเขาอยู่ได้แต่เป็นเพราะว่าเขาแบบเขาอยู่มานานแล้วไงฮะเขามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว ดูครับดู ฝั่งซ้ายผมเจอแล้วครับ คุณพี่ท่านนอนสบายนะครับผมนอนสูบกัญชา ฝั่งนู้นทำอะไรไม่รู้เนี่ยทำอะไรเสียงดังไม่รู้ ตรงนี้คือจุดอ่าเขาเรียกว่าที่จัตุรัสของไชน่าทาวน์นะครับผมตรงนี้ก็ที่ผมเดินมาเมื่อกี้นะ นี่แหละครับนี่ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับผมของไชน่าทาวน์ที่ washington dc บอกเลยว่า น่ากลัวที่สุดในอเมริกาแล้วมั้งครับถ้าที่เท่าที่ผมเคยไปเที่ยวมานะ ที่นี่น่าจะน่ากลัวที่สุดแล้วล่ะแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรด้วยครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องolengoliang นี่ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย ขอลาครับไม่ไหวกลัวแล้ว ฟุ๊บ